สวัสดีครับ บริเวณนี้เป็นต้นกำเนิดน้ำนะครับ ต้นกำเนิดน้ำสายหนึ่งนะครับ นะครับ บนภูเขานะครับ จะเป็นป่าต้นน้ำนะครับ บริเวณนี้ น้ำจะเริ่มไหลจากตรงนี้ ไปยังในหมู่บ้านนะครับ หน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมมีอะไรจะให้ดูนะครับ ดูกันนะครับ กบครับ เป็นกบภูเขานะครับ ดูกันชัดๆเลยครับ นี่ไงครับ นอนแช่น้ำอยู่อย่างสบายเลยครับ ตาจะโตมากนะครับ ตาจะโตนูนขึ้นมาเลยนะครับ ตัวจะลายๆนะครับ หัวออกน้ำตาลหน่อยๆครับ ตาโตจมูกแหลมนะครับ ดูนะครับ ผมจะจับมาให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยปล่อยไปนะครับ ควับอ่า โอ้ยเนี่ยครับ นะครับ ตัวนิ่มมากเลยครับ ดูหน้าตรงๆนะครับ นะครับ ดูตาเขาครับ อยู่เหมือนนกฮูกเลยนะครับ หน้าตาอยู่เหมือนนกฮูกเลยนะครับ จมูกแหลมตาโตนะครับ คอเป็นสีดำๆนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าชื่อจริงเป็นกบกบอะไรนะครับ แต่อยู่บนภูเขานะครับ ตาจะแหลม ตาจะโตนะครับ ปากแหลม แหลมมากนะครับ นะครับ ผมจะปล่อยเขาแล้วนะครับ ท่านผู้ใดทราบชื่อว่าเป็นชื่อกบชื่ออะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยครับ จะปล่อยให้เขาอาบน้ำอยู่อย่างธรรมชาติอีกครั้งนะครับ เอ้ยไปแล้วไปแล้วครับ เขาไปแล้วนะครับ โอ้ ครับ ผมก็มีให้ดูแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ